โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมปรินอยู่กับช่อง prinandplai นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา reaction เพลงรู้ยังของหน้ากากดอกไม้ไฟนะ เออ ตามที่ผมสัญญาไว้ แต่ว่าตอนนี้เวลาสองทุ่มจะสามทุ่มแล้ว ซึ่งกว่าผมจะอัดกว่าจะตัดเสร็จอะก็น่าจะลงดึกๆ เนื่องจากวันนี้ผมมาเลิกช้า เออ แล้วทีเนี้ยสัญญาไว้แล้วเราก็เลยต้องรีบมาทำนะ โอเคครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน้องเติร์ดหน้ากากดอกไม้ไฟจะร้องเป็นไง โอเค ไปดูเลยเพลงรู้ยังนะ ไป
เธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
อ่า อันนี้ก็ เบส เบส
สักที
เอ้ย
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
มือ
รู้ยัง
เจโด เอ้ย เต้นด้วยเหรอ ว้าว แบบตอนแรกเปิดด้วยแบบเสียงเพียวๆเลย แล้วแบบปิดแบบเท่ๆอ่ะ เหมือนแบบ <tsk> รู้ยัง อืม เฮ้ย เต้นใช้ได้อยู่นะ แล้วแบบมีอุปสรรคต้องแบบมีหน้ากากอยู่ที่หน้าด้วย
มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ
เฮ้ย เสียงแบบ ดูมีเสน่ห์อะ พอลงต่ำมันดูแบบแหบๆนิดนึง
Yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอได้แต่พูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้นโอ้ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
ว้าว ตั้งใจ
ก็อยากให้เธอเข้าใจ
ทำไมถึงเดาเป็นไอซ์อ่ะ
สักครั้ งเธอคงยังไม่รู้
ไอซ์เนี่ยเสียงแบบหลบอ่ะ แต่อันเนี้ยคือเขาเสียงแบบ
มีหนึ่งคนแอบรักเธอ
มีโทนต่ำนิดนึง
แอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้
คือการร้องอะธรรมดานะ
ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
ไม่ได้แบบ คือเขาร้องแบบ ธรรมดาแล้วดนตรี drop ลงเหมือนแบบโชว์เนื้อเสียงแบบ
สักที
เน้นๆเลยอะ และร้องแบบเป็นจังหวะ
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
ตามดนตรีอะ
รู
แล้วด้วยความที่
้ยัง
เนื้อเสียงเขาค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยอะ ว้าว มีการไต่แบบ
I just wanna know.
ไต่ระดับ ว้าว
I just wanna know. I just wanna know now.
อืม
ได้แต่พูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไป เปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร บอกว่ารัก
เอาแล้วดนตรีเริ่มช่วยดันแล้ว
เบาๆในใจ เท่านั้น โอ้ ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
อืม เริ่มแบบเน้นคำ
อยากให้เธอเข้าใจ
ดันละ
สักครั้ง
โห
The truth that might be inconvenient, The truth that might lead us to the end, The truth that might turn you down and walk away from me.
จริงๆถ้าช็อตเมื่อ กี้ลากยาวอีกสักนิดนึง นะ
ความรักที่ไม่เฉลยเก็บเป็นความลับที่ไม่เปิดเผย ความจริงที่ฉันกลัวจะพูดไป
อืม
ถ้าใจเธอไม่คิดแบบฉันแล้วให้ฉันทำอย่างไร
ทุกช็อตเลยอะเอาจริงเก็บทุกคำเลย
ก็คงทนไม่ไหว เธอคงยังไม่รู้
เอาแล้ว
ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอแม้ไม่ตั้งใจ
แบบอยากลองตามแล้วจริง
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้
<laughs>
ก็อาจจะพอได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
อืม
สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเธอลองเปิดใจสักครั้งเธอฟังข้อความข้างในใจอาจจะมีสักวันที่เธอรับรู้
ว้าว
But just give me a clue if you feel the same way too, the way I felt for you.
เออดูตั้งแต่ผมดูไล่ดู The Mask ของ Trinity มานะ อันเนี้ยดูเต้นเยอะเยอะพอสมควรเลยอะ
เธอคงยังไม่รู้
โอ้โห
ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ
เป๊ะอยู่นะ อุ้ย โอ้โห
เขาทำกับเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้
อุ้ยมีการเล่นคำเมื่อกี้ด้วย
ก็อาจจะพอได้รู้ใจ เรื่องจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้ รู้ยัง
อุ้ยช็อตนี้ inner ดูเยอะจัดๆล้นมาก
I need you baby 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 baby. Ooh, 'Cause I like you baby and 'cause I need you baby.
ๆโอ้โห ครูอ้วนยังแบบ
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
<laughs> อย่างนี้เลยอะ
รู้ยัง
ว้าว ก็ประมาณนี้หู จบไปแล้วเฮ้ยดีแบบ คือเรื่อง performance นะโอเค จังหวะในการเข้าเพลงเข้าอะไรอ่ะคือดีเพราะว่าคือผมจะไม่พูดเรื่อง performance การเต้นเยอะเพราะว่ามันมีอุปสรรคคือหน้ากากซึ่งถามว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะก็คือแบบเป๊ะอยู่แล้วก็แถมยังใส่หน้ากากที่แบบมีความรุงรังอยู่แล้วแบบท่าก็มีแบบลงไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาเล่นมืออะไรเงี้ยก็โหแปลว่าซ้อมมาหนักมากเหมือนกันแหละดูทรงละ แล้วก็การขึ้นเสียงอ่ะคือด้วยความที่เพลงเนี้ย ดนตรีอ่ะ เขาดีไซน์มาเหมือนแบบว่าให้โชว์เนื้อเสียงอ่ะแบบดนตรีจะไม่ได้ดังมากแล้วก็จะมาเน้นบางท่อนที่เพื่อส่งขึ้นไปสูงๆน้องก็น้องเติร์ดก็ทำได้นะเออทำได้ดีด้วยแล้วก็แบบไม่มีพลาดเลยแล้วก็มีแบบนิดหน่อยที่ผมบอกว่าถ้าลากยาวกว่านี้ซึ่งซึ่งมันดีอยู่แล้วถ้าทำอย่างนั้นมันก็อาจจะดีกว่าดีขึ้นไปอีกนะเออซึ่งแบบหืม แล้วผมก็คือแบบไม่ต้อง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะดูจากยอดวิวใน YouTube ของช่อง Workpoint อะเออซึ่งแบบก็เยอะมากๆอยู่แล้วอะ เออเป็นแบบคลิปที่ดีเลยก็ของผมก็ประมาณนี้นะไม่รู้จะพูดถึงอะไรก็คือมันดีดีจริงๆอะสำหรับการร้องเออซึ่งแบบ ถ้าแบบเราไม่รู้ว่าเป็นน้องเตยก็คิดว่าเป็นศิลปินที่เก่งอีกคนหนึ่งเลยอะเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันแล้วก็ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาละกันว่าจะให้ react เพลงอะไรหรือให้ไปลองฟังเพลงอะไรนะก็จะพยายามทยอยไล่ทำอยู่สำหรับใครที่เคยขอมาเจต้านะซึ่ง วันจันทร์หน้าจะขึ้น T-pop Stage ก็เดี๋ยวผมจะ ดูตอนขึ้น T-pop Stage ทีเดียวเลย ก็จะได้เป็นการอัปเดตไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะ แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูกันด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกัน บาย